สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้พบเจอกันในวันที่ 17 สิงหาคมนะครับ คันนี้เมื่อวันที่ 14 นะครับผมได้รีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มีลูกค้าจองเข้ามานะครับแล้วก็ ที่จริงอ่ะนัดกันเมื่อวานนะครับจะไปส่งนะลูกค้าคันนี้แต่ว่า ลูกค้าคนนั้นเขาเปลี่ยนใจนะครับเอาเป็น Toyota Altis สีดำที่ผมลงไว้ 89,000 นะครับคันนี้ก็เลย อยู่ใน โหมดโสดนะคุณลูกค้านะตอนนี้โสดแล้วนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมใหม่อีกรอบหนึ่งเลยนะครับผมตัวนี้เป็น Honda Civic Dimension นะครับเครื่องยนต์ 1.7 นะครับเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับรถขับดีมากนะคุณลูกค้ารถขับดีมากๆเลยนะครับผม ไม่มีประวัติการชนหรือว่าพลิกคว่ำมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่เคยติดตั้งแก๊สด้วยนะครับเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับนะฮะโอเคขออนุญาตอัปเดต อันติสเมื่อวานสักนิดหนึ่งนะครับ สีดำนะคุณลูกค้าที่ผมลงไว้ 89,000 เป็นปี 04 นะครับก็ลูกค้าก็รับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนำไปส่งให้คุณลูกค้าที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็พาเข้าไปโอนที่ขนส่งกาฬสินธุ์เลยนะครับผมยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ชายด้วยนะครับผมนะฮะได้รับสินค้าที่ดีสินค้าที่ตรงปกนะครับผมนะฮะโอเคผมพาลูกค้ามาชมคันนี้กันต่อเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่เป็นสายของHonda นะครับผมตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับคุณลูกค้ารถสวยมากๆเลยนะครับสีสันสวยงาม 90% เลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมพาลูกค้ามาชมบรรยากาศการรีวิวหน้าบ้านเลยวันนี้นะครับรีวิวให้ลูกค้าได้ชมใหม่กันเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับลูกค้าครับสีสันนี่ให้ 90% เลยนะครับ ครับสวยงามมากๆเลยนะครับผมเอกสารครบโอนเลยนะพรบภาษีไม่ขาดนะครับพรบภาษีปีหน้าเลยนะครับคุณลูกค้า 27 สิงหาคม 2568 นะครับผมรถเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับสามารถวิ่งทางไกลได้นะครับคันนี้ขับดีมากๆคุณลูกค้าช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างดีแอร์เย็นนะครับผมนะฮะรถสวยเลยนะครับคุณลูกค้านะครับได้แม็กได้ยางด้วยนะครับนะฮะ นี่เลยครับผม เรื่องของสีสันอย่างที่ผมแจ้งนะคุณลูกค้าให้ 90% ได้เลยนะครับผม นี่เลยนี่เลยนะครับผมสวยงามเลยนะครับด้านข้างก็จะมีคิ้วสแตนเลสให้นะครับผมทั้งหน้าและก็หลังทั้งซ้ายและก็ขวานะครับยาวแบบนี้เลยนะครับเดิมๆจากศูนย์จากโรงงานกันเลยทีเดียวนะครับ นะฮะนี่เลยครับผม คันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะคุณลูกค้านะซื้อไปก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับนำเอกสารที่ ผมมอบให้นะครับเข้าไปโอนที่จังหวัดของลูกค้าอยู่ได้เลยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าที่อยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับดีเลยนะครับก็จะได้เป็นหมายเลขนี้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยน ป้ายทะเบียนนะครับ นะฮะแต่ว่าลูกค้าที่อยู่ไม่ใช่จังหวัดสารคามก็ถ้าโอนจังหวัดไหนมันก็จะกลายเป็นรถจังหวัดนั้นนะครับคุณลูกค้านะฮะเรื่องของการโอนนะคุณลูกค้าผมมีการรับประกันการโอน 100% เลยนะครับโอนไม่ได้นี่ผมให้ คืนรถคืนตังค์ด้วยนะครับผมซื้อเท่าไหร่คืนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเรื่องการโอนนะครับผมนะฮะ นี่เลยครับ สวยๆเลยครับผม นะฮะสวยมากคุณลูกค้าทรงเขาสวยมากๆเลยและได้เป็นรถปี 02 ด้วยนะครับผมเป็นรถยนต์ปี 02 ด้วยนะครับผมสวยงามเลยนะครับผม นี่เลยครับ ดูหล่อๆเลยนะฮะคุณลูกค้านะฮะสวยงามเลยนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตรีวิวหน้าบ้านสักนิดหนึ่งนะคุณลูกค้านะฮะมาลุ้นกันเลยว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปนะครับผม นะฮะลูกค้าก็ สามารถดูในคลิปเก่าได้นะครับราคาเก่าเลยที่ผมจะลงไว้นะครับผมนะฮะเพราะว่าวันที่ 14 เนี่ยผมลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ14 ลงไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ติดจองเข้ามานะครับ นี่นะครับตอนนี้หลุดจองนะคุณลูกค้านะตอนนี้หลุดจองแล้วนะครับผมโอเคเรื่องของภายนอกนะก่อนที่จะเข้าไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับผมสรุปให้เลย 90% เลยนะคุณลูกค้าเรื่องของสีสันนะครับสวยงามเลยนะครับผมโอเคต่อไปนะครับ เราไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันเลยครับผม ไปเลยครับ นี่เลยครับผมภายในสวยๆนะครับคุณลูกค้าภายในสวยมากนะครับเป็นเครื่องหนังเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานแล้วครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะสลับกับหนังนะครับไม่ใช่สลับกับผ้ากำมะหยี่นะครับเป็นของเดิมของแท้จากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับนะฮะ นี่เลยครับผม เบาะหน้าสวยๆนะครับคุณลูกค้า สวยงามเลยนะครับ เครื่องเสียงสามารถใช้งานได้นะครับคอนโซลข้างหน้าก็ ไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับคุณลูกค้ารถขับดีเลยแหละคันนี้นะครับขับดีช่วงลงช่วงล่างดีนะครับผม นะฮะ นี่เลยครับผม สวยงามเบาะหน้าตรงนี้มันก็จะมีขาดๆนิดนึงอ่ะคุณลูกค้านะครับอันนี้ก็แจ้งให้คุณลูกค้าได้รับทราบนะครับ แบบตรงๆนะครับผม เอาไปว่าเวลาที่ไปส่งกันก็คุณลูกค้าจะได้รับสินค้าที่ดีสินค้าที่ตรงปกกันอย่างแน่นอนนะครับ มาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารประตูหลังซ้ายนะครับนี่เลยครับผม สวยงามแบบนี้เลยนะครับข้างในนี่สวยงามเลยนะครับ นี่เลยครับเบาะหลังสวยๆนะครับ เบาะหลังก็จะมี ที่กั้นระหว่างผู้โดยสารซ้ายกับขวานะครับคุณลูกค้านะครับแล้วก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับอึ๊บ ภายในสวยเลยนะครับคุณลูกค้า ภายในสวยแอร์เย็นนะครับ นี่เลยนะครับท่านใดได้ไปนะครับผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถยนต์คันนี้ราคามอเตอร์ไซค์คุณลูกค้าราคามอเตอร์ไซค์ 60,000 กว่าบาทนะครับแล้วลูกค้าได้เป็น Honda Dimension ด้วยแล้วได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะคุณลูกค้านะเกียร์ธรรมดาเนี่ยเขาก็จะ เรื่องของการขับเนี่ยก็จะขับสนุกนะครับ การ train เกียร์นี่ก็จะดีนะครับผมขึ้นเขาลงเขาเวลาเร่งแซงอะไรต่างๆนะครับมันก็จะ ค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ดีนะครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับ โอเคนะครับ สาเหตุที่ คุณลูกค้าที่ เปลี่ยนใจในการ ไปเอาอันติสนะคุณลูกค้าก็คือ <coughs> ตอนแรกอ่ะพี่แกดูไว้ว่า แกคิดว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ <laughs> พอดูไปดูมากลายเป็นเกียร์ธรรมดาขาแกไม่ค่อยดีนะครับก็จะ กังวลเรื่องของการเข้าเกียร์นะครับก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปเอาอันติสนะครับผมราคา 89,000 นะครับผมนะฮะ ก็เลยคันนี้ก็เลยหลุดจองอ่ะคุณลูกค้าผมก็เลยมาลงรีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมใหม่นะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรเลยนะครับ นี่เลย โอเคครับเดี๋ยวผมเปิดหัวเปิดท้ายได้เลยนะครับโอเค เปิดหัวเปิดท้ายให้คุณลูกค้าได้รับชมนะครับผม นะฮะ สวยมากคุณลูกค้าทรงเขาสวยมากๆเลยนะครับผม Honda Civic Dimension นะครับผมได้ล้อแม็กด้วยคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยครับผมสวยงามเลยนะครับ โอเคดูด้านหลังกันนะครับ นี่เลยครับ ประตูหลังนะครับสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับรถไม่มีการชนมาก่อนแน่นอนนะครับคุณลูกค้าไม่มีการชนหนักมาแน่นอนครับด้านลงด้านหลังสวยงามเลยนะครับแล้วก็อันนี้เลย ถาดเนี่ยผมเบิกให้ใหม่นะครับมาเอี่ยมเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ ตัวถอดล้ออุปกรณ์ถอดล้อนะครับมีแม่ลงแม่แรงให้ครบคันเลยนะครับยางอะไหล่ก็มีให้ครบเลยนะครับผมคุณลูกค้าด้านหลังถือว่าสวยแล้วก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับสามารถที่จะใส่ของได้เยอะเลยนะครับตัวนี้นะครับผม โอเคครับ ฟึบเรียบร้อยนะครับผม Honda Civic Dimension ปี 02 นะครับเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าลูกค้านะฮะมาลุ้นกันเลยว่าจะอยู่ได้กี่วันนะครับจะอยู่ได้กี่วันกับรถสวยๆแบบนี้นะครับราคามอเตอร์ไซค์นะครับคุณลูกค้ามากันเลยครับ ฟึบฟึบฟึบ โอเคครับมาชมบรรยากาศภายในห้องเครื่องครับ ฟึบ โอเค นี่เลยนะครับชมกันใหม่ทั้งหมดเลยคุณลูกค้า ชมกันใหม่รีวิวใหม่กันเลยนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับนะฮะ ไล่ชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องครับ และก็จะมีแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจครบเลยนะครับเดิมๆจากศูนย์จากโรงงานนะครับคานหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับแบตเตอรี่ Panasonic นะครับ สตาร์ททีเดียวติดชึ่งเลยนะครับไม่มีการงอแงใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ครับคานหน้าเดิมแท้นะครับผมคุณลูกค้านะครับ สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวประหยัดน้ำมันด้วยนะคุณลูกค้านะฮะ Honda Civic Dimension คันนี้นะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับประมาณ 16-17 กิโลลิตรนี่ได้สบายๆเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้คุณลูกค้าได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นตามลำดับตามขั้นตอนนะครับ 1 2 3เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าสตาร์ทติดง่ายๆเลยนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับเครื่องยนต์เงียบๆนะครับคุณลูกค้าตอนนี้เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับเครื่องยนต์ทำงานไปแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะ นำพาคุณลูกค้าไปรับฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆกันเลยนะครับ มากันเลยครับผม นี่เลย นี่เลยนะครับคุณลูกค้า เครื่องไม่มีไอพ่นขึ้นมานะครับผม นี่เลย โอเค ขออนุญาตปิดนะครับ โอเคครับ โอเคครับคุณลูกค้าครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Honda Civic Dimension ปี 02 นะคุณลูกค้าปี 02 ด้วยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับเครื่องยนต์ 1.7 นะครับเป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับรถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมรถพร้อมใช้งานได้เลยเอกสารครบพร้อมโอนนะครับรับประกันการโอน 100% ไม่ใช่แค่ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคุณลูกค้า นะฮะแล้วก็พรบภาษีไม่ขาดนะครับพรบภาษีนี่ยิงยาวถึงปีหน้าเลยนะครับ2568นะครับรถพร้อมใช้งานนะครับคุณลูกค้าย้ำว่ารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับราคามอเตอร์ไซค์นะครับคุณลูกค้าราคา 69,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคา 69,000 บาทสามารถลดหย่อนได้ใน ราคาที่ผมตั้งไว้นะครับถ้าลูกค้ามารับเองได้นะครับถ้าหากว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับนะครับผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับมี ค่าส่งนะครับคุณลูกค้าขึ้นอยู่กับจังหวัดของคุณลูกค้าอยู่นะครับแต่ถ้าหากคุณลูกค้าอยากจะต่อราคานะครับผมจาก 69,000 ลดได้ไหมลดได้แน่นอนนะครับคุณลูกค้าสามารถมารับเองได้นะครับการมารับเนี่ยผมขอแนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยนะฮะนั่งโดยสารมานะครับจะเป็นการ save ค่าใช้จ่ายมากที่สุดนะครับนั่งโดยสารมาลงที่บขส.โคราชนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมารับได้นะครับแล้วก็คุณลูกค้าสามารถขับรถยนต์คันนี้กลับบ้านได้เลยไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนรถคันนี้สามารถนำพาคุณลูกค้าไปส่งคุณลูกค้าถึงบ้านได้แน่นอนนะครับโอเควันนี้ต้องขอกราบขอบคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับที่ทุกท่านสละเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะครับเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปด้วยนะครับโอเคครับ วันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงต้อง ขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตนิดนึงสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากจะได้รถเก๋งราคาหลักหมื่นนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมลูกค้าสามารถกดติดตามช่องของโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองเอาไว้ได้นะครับ นะฮะกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับผมให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมโอเควันนี้ขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วเอาไว้เจอกันใหม่นะครับคุณลูกค้าที่น่ารักครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ